ปารีณาฟาดสสหญิงไร้ยางอายยุงสามีคนอื่น ชวนโซเชียลประณาม เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ Facebook ติดแฮชแท็กไร้สำนึกคือใครกันนะ แซะสสหญิงท่านหนึ่ง มาว่านายกฟังแล้วแทบจะทนไม่ไหวแต่เสียดสีในหลวงคือชั่ว นี่คือผู้แทนราษฎรที่ท่านเลือกไปหรือไม่ที่เสียดสีในหลวงตามพระราชดำรัสเรื่องประนีประนอมหรือไม่ หัวใจของเธอทำด้วยอะไร การที่ตำรวจออกหมายเรียกนักเรียนแค่เรื่องทรงผมเป็นการพูดไม่หมด เพราะมันมีเยอะกว่านั้นทำเป็นแซงไม่รู้พูดไม่หมด เพื่อจะมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ไร้สำนึก ไม่ใช่แค่เรื่องทรงผม แต่เป็นเรื่องพฤติกรรมหยาบคายจาบจ้วง ทำผิดกฎหมายและยังไปสนับสนุนเด็กเหล่านั้นไร้สำนึกหมายถึงเมื่อมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เลือกที่จะไปยุ่งกับสามีผู้อื่น ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างค่าย อย่างไร้ยางอาย แฮชแท็ก ร้อนไหมอยากฝากโซเชียลที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ช่วยกันประณามความไร้สำนึกนี้ด้วยนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ